สวัสดีครับ Rang DIY ครับสำหรับ extension ตัวที่ผมพาทำไปแล้วนะครับ ก็คืออตัว Volume Master นะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะมี extension อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแนะนำไปเลยนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วแทบทุกคนจะได้ใช้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการแปลภาษาให้เป็นภาษาไทยนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ แค่ติดตั้งแอปตัวนี้นะครับ หรือ extension ตัวนี้เข้าไปใน Google X Google Chrome ของเรานะครับ ก็สามารถที่จะทำได้หมดนะครับ แปลภาษาได้หมดเลยนะครับ แถมข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือออกเสียงได้ด้วยนะครับ ออกเสียงนะครับว่าเราออกเสียงคำนี้ถูกหรือเปล่านะครับ งั้นนะครับไม่รอช้าไปดูกันเลยครับ ครับก็เหมือนเดิมครับ ให้เราไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วเราก็ search นะครับ extension เหมือนเดิมฮะ extension Chrome นะฮะ search จนตัวเบราว์เซอร์จำแล้วนะครับ ก็มาที่ Chrome Web Store เหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้ให้เรามาที่ Search ครับ Search ตรงนี้ ชื่อของเขาก็คือ Google นะครับ Google Google Translate นะครับ ตัวนี้นะครับ Translate นะครับ Translate ปุ๊บ หลังจาก search ขึ้นมานะครับ ให้เราติดตามติดตั้งไปเลยนะครับ สอนไปแล้วนะครับผมในคลิปก่อนหน้านี้ครับ วิธีการติดตั้งนะครับ กลับไปดูได้นะครับผม คลิกไปเลย เพิ่มไปใน Chrome เลย คลิกนะครับผม ติดตั้งส่วนนี้ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานทำอย่างไรครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีการใช้งานที่ผมบอกนะครับ ให้เราคลิกบอกคลิกตรงนี้ก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ สมมุติว่าแบบนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า dogs ง่ายๆเลยนะครับ ออกเสียงได้ด้วย
Dog.
เห็นไหมฮะ
Dog.
ง่ายมากนะครับ อันนี้ยังไม่เทศเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปลข้อข้อความแบบยาวๆเลยนะครับผมทำอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปหาข้อความก่อนนะครับ ที่เป็นยาวๆนะครับ เราอาจจะเป็นเรื่องสั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษมาแบบยาวๆอย่างนี้เลย แปลไม่ได้แล้วครับ ก็คืออะไรนะฮะวิธีการนะครับ ถ้าเราจะแปลใช่ไหมฮะทำยังไงครับ คลิกขวา Copy นะครับ คัดลอกไปนะครับ ลองมาวางดูนะฮะ เห็นไหมครับ แปลให้แล้วนะครับ แปลให้หมดเลยนะครับ ยาวมีเสียงได้ด้วยนะครับ เป็นเสียงได้ด้วยนะครับ เปิดเสียง สามารถเปิดเสียงได้ด้วยนะครับ เวลาให้เขาแปลนะครับผม ก็ถือว่าเป็น extension อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ดีมากๆนะครับ แนะนำเลยนะครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่จะนำไปใช้นะครับสำหรับอาจารย์นักศึกษานักเรียนนะครับ แล้วก็บุคลากรหรือคนธรรมดานะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของเรานะครับ ผมเพื่อนๆในช่องของเรานะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ตอบคำถามเราในคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าอยากให้เราทำ extension ตัวไหนบ้างนะครับ เอามาแนะนำนะครับผมหรือใช้ดีไม่ดีนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปหัวใจให้ด้วยนะครับผมหลัง diy ครับ เจอกันคลิปหน้าครับกับ extension ตัวใหม่ๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ